ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาทำการ First Flight นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครถ่ายคลิปให้ก็ถ่ายเองบินเองนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะฮะ F35 นะครับผม First Flight นะฮะ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ วิดีโอก็ถ่ายเองบินเองนะฮะ ก่อนบินก็ทำการเช็คระบบก่อนนะฮะ Up โอ้โห เยอะจัง Down up ซ้าย ซ้ายยก ขวา ขวายก ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ endpoint นิดนึงแล้วกัน เซตค่าใหม่ละ ก็ยังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ไปครับผม First Flight กันดีกว่า โอ้ ไม่มีบิดเลยนะครับ ทีเดียวได้เลย แต่ว่ารู้สึกว่า rate จะไวไปนิดนึงนะฮะ เหมือนเดิมนะครับผม เครื่องบินอาการบินเบาดีนะฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะ แต่ set rate ไว้เยอะไปนิดนึง ก็ถือว่าการ First Flight ผ่านนะครับผม ขออนุญาต trim นิดนึง เครื่องบินบินดีเลยนะฮะ โอเค เริ่ม ลืมหมุนกล้องมาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ <laughs> เครื่องบินบินดีนะครับผม ผ่านเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำการ mark CG ของแบตเตอรี่ไปไว้ให้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำการติดตั้งชุดฮอนชุดลวดอีกทีหนึ่งนะฮะ เครื่องบินอาการเบาดีมากเลยนะ เดี๋ยวบิน low มาให้เพื่อนๆดูนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะ เนื่องจากว่าบินเองถ่ายเองนะฮะ บินดีนะครับ บินดีเหมือนมิก 29 อาการเบาเหมือนกันเลย ตรงนู้นย้อนแสงนะ เดี๋ยวเราบินตรงนี้ดีกว่า ก็จะบินช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ เนื่องจากว่าไม่มีคนถ่ายคลิปให้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก็จะพยายามหันกล้องไปตามเครื่องบินแล้วกัน ส่วนเห็นไม่เห็นก็ เพื่อนๆก็พยายามเอาหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ไม่มีคนถ่ายจำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะเห็นอยู่หรอกนะ เดี๋ยวลองหวดมาให้เพื่อนๆได้ดู ไม่รู้จะไปแค่ไหนนะ แต่คิดว่าเครื่องบินบินเร็วได้แน่นอน แต่ไม่รู้ว่ามันจะเร็วแค่ไหน เพราะว่ามอเตอร์มันไหม้แล้วล่ะ ขดลวดดำหมดแล้ว ก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่เครื่องบินอาการเครื่องบินบินเบาดีมากเลย เมื่อกี้โยนไปไม่บิดเลยนะใบ63มอเตอร์ 3,000 kV นะฮะ แล้วก็ใบ63 servo 2ตัว speed 60 แอมป์นะฮะ เมื่อกี้โยนไปไม่บิด ขึ้นแบบเนียนๆเลยนะ ก็จะบินช้าๆให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ถ้ามีคนถ่ายก็คงดีอ่ะ หมายถึงถ่ายคลิปนะ <laughs> จัดว่าผ่านครับ บินดีเลย เดี๋ยวบินให้ดูชุดสีนะ บินให้ดูชุดสีแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะแม่แล้วบินเข้าดวงตะวันซะด้วย ถ้าไม่เห็นนี่ได้ถ่ายใหม่เลยนะคลิปเนี่ย ตั้ง stick ไว้เร็วมากนะ ต้องลดค่า end point หน่อย ผ่านนะครับ ก็เดี๋ยว เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ สอบถามป๋าน้อยได้เลยนะครับผมหรือ น้อย RC สระบุรีนะฮะ ก็เดี๋ยวสั่งผลิตได้เลย อาการเครื่องบินเบาแล้วก็ ไหล อัตราการไหลดี หิ้วดีเกาะอากาศดี ที่สำคัญเวลาเรายกคันเร่งมันไม่เบรกอากาศด้วยนะฮะ โอเคพอแค่นี้เนาะ แค่นี้คลิปก็ยาวแล้วนะฮะ เดี๋ยวคงต้องไปตัดคลิปบางส่วนออกนะฮะ เนื่องจากว่ามันยาวเกินไป อัตราการร่อนดีไม่เบรกอากาศ เครื่องบินเบา โอเค ผ่านนะครับผม